สวัสดีค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เลยจะพาพี่ๆทุกท่านไปเดินห้างแกลเลอรี่ลาฟาแยต ห้างสุดหรูระดับ high-end แลนด์มาร์คแห่ง การช้อปปิ้งใจกลางเมืองปารีสนะคะ เรามาเดินชมไฟ คริสต์มาสอยู่ในห้างแกลเลอรี่ลาฟาแยตกันนะคะ ปารีสเป็นเมืองแฟชั่นที่ไม่เกินจริงนะคะ ถ้าใครไม่ได้แวะมาที่ห้างสรรพสินค้าสุดหรู ห้างแกลเลอรี่ลาฟาแยตนี้ คุณจะมาไม่ถึงฝรั่งเศสกันนะคะ เพราะที่นี่นอกจากจะมีสินค้าแบรนด์เนมที่ให้ เลือกช็อปอย่างจุใจแล้ว ห้างแกลเลอรี่ลาฟาแยตแห่งนี้ยังเต็มไปด้วย สถาปัตยกรรมสุดตื่นตาตื่นใจ เพียงแค่ก้าวเข้ามาก็จะได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นห้างสรรพสินค้า ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีค่ะ วันนี้เลยจะพาพี่ๆมาชม เพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ยังไงเลยขอฝาก กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เลยนะคะ แล้วเลยจะพาชมคลิปหน้า อย่างสวยหรูและสุดสวยมากกว่านี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ